แล้วยังขาดใครที่ยังไม่ได้เต้นอีกวะ
ขาด3คนนั่นไง
สามที่ไหนนั่นสี่
คนหัวขาวไม่นับ
เอ้าเขามาทำอะไรอะ
มานั่งเป็นขวัญใจสัปเหร่อ
เขามีแต่ขวัญใจช่างภาพ
เห็นอย่างนี้สัปเหร่อจ้องนะ
จ้องจะคล้องมาไหล
จ้องว่าเมื่อไหร่จะน็อกรอห่ออยู่
อำเขาอยู่ได้
10 งานยังนั่งแข็งแรงอยู่เลย
เอาเหรอ
จะทิ้งก็ทิ้งไม่ลง
ทำไมวะ
เมียปู่เอง
อันนี้ย่ามึงอะ
ย่าดิ
กูละเหนื่อยใจแทนมึงเรียกเขาออกมาเต้นได้แล้วนะใครนะ
<laughs> น้องเสื้อฟ้าจ้ะ มึงเรียนเชิญทางนี้นิดนึง
นี่ดูยังไงกิริยาเรียบร้อยมึงเห็นไหม นี่เรียบร้อยน่ารัก
น่ารักไหม
น่ารักน่ารักสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์ดิ
สวัสดีจ้า
เขาชื่ออะไรวะสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าฉันชื่อจันอับจ้า
น้องจันอับเกิดปีจอเดือน7วันจันทร์
จอจาน
หน้าตาจิ้มลิ้มขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะเป็นคนไม่จุกจิกจอแจไม่จู้จี้ผู้ชายเห็นเนี่ยเป็นจับ
จับอะไรวะ
จับใจจ้า
นี่
หัวคิดไม่ดีเลย
เห็นอย่างนี้เป็นแชมป์ที่1ลีลาศ3ปีซ้อนดนตรีมา
อยู่ทำไมอะ
เดี๋ยวกูไล่ไปแบกเวทีเลยเดี๋ยวก่อน หน่วยก้านดีด้วยดนตรีไป8โน้ตยังอยู่ท่าเดิมอยู่เลยไปนั่งที่เลย ไปนั่ง
เฮ้ย